เช้าของเราในวันนี้ยังคงติดตามกรณีเรื่องของรถบรรทุกที่ไปตกบ่อที่หน้าซอยสุขุมวิท
อืม
61/1 นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นต่อเนื่องกันหลายเรื่องด้วยกันทั้งเรื่องของการชั่งน้ำหนักรถบรรทุกน้ำหนักเกิน
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วยสติกเกอร์ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับเดี๋ยวช่วงแรกวันนี้เรามาติดตามความคืบหน้าการตรวจสอบกรณีรถบรรทุกประสบเหตุตกบ่อก่อสร้างโครงการนำสายไฟฟ้าลงใต้ดินที่ถนนสุขุมวิทหน้าซอยสุขุมวิท
ใช่
61/1 กันหน่อยนะครับเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจนทำให้มีเหตุผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีผลกระทบกับการจราจรเป็นวงกว้างนะครับขณะที่บริเวณกระจกด้านหน้าของรถบรรทุกคันดังกล่าวที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีสติกเกอร์ติดเป็นรูปดาวอักษรภาษาอังกฤษสีเขียวนะครับโดยทางประธานสหพันธ์ขนส่งแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ยืนยันว่าสัญลักษณ์อันนี้สติกเกอร์อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของส่วยสติกเกอร์นะครับล่าสุดพนักงานสอบสวนก็ได้เรียกเจ้าของรถบรรทุกติดสติกเกอร์ดาวสีเขียวนี้เนี่ยเข้าไปให้ปากคำก่อนที่จะแจ้งข้อหาซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้สั่งให้ลูกน้องบรรทุกน้ำหนักเกินส่วนเรื่องของส่วยดาวบีสีเขียวนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องของส่วยรถบรรทุกด้วยครับ ด้านนายวุฒิพัฒน์นะครับจันทรินทรากรหรือว่าเสี่ยบิ๊กนะครับซึ่งเป็นผู้ครอบครองรถบรรทุกที่เกิดอุบัติเหตุตกบ่อพักสายไฟของการไฟฟ้านครหลวงบริเวณปากซอยสุขุมวิท 64/1 นะครับขออภัย ซึ่งก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ก่อนที่ตำรวจจะควบคุมตัวไปพิมพ์ลายนิ้วมือหลังจากถูกแจ้งข้อหาใช้บุคคลอื่นให้กระทำความผิดก็คือใช้คนขับรถบรรทุกน้ำหนักเกินนะครับ คือนายวุฒิพัฒน์เนี่ยได้มีการชี้แจงเรื่องของสติกเกอร์รูปดาวสีเขียวตัว B ซึ่งเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้คือนายวุฒิพัฒน์เนี่ยบอกว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องของส่วยสติกเกอร์เลยแต่ว่าเพราะว่าตัวเองเนี่ยชื่อเล่นว่าบิ๊กจึงติดสติกเกอร์สีเขียวตัว B นะครับแล้วตัวเองเนี่ยเกิดวันพุธก็เลยใช้สีเขียวส่วนที่ใช้ดาวก็เพราะว่าอยากจะเป็นดาวรุ่งในสายอาชีพนี้พร้อมบอกอีกด้วยนะครับว่าตนเองเนี่ยไม่ได้วิ่งรถบรรทุกแค่ 4-5 เดือนแต่ว่าวิ่งมานานแล้วตั้งแต่ปี 2561 แล้วก็มีรถบรรทุกจำนวน 3 คันติดสติกเกอร์ที่กระจกหน้ารถนี้ทุกคันและที่สำคัญคือติดมานานแล้วด้วยไม่ใช่ส่วยสติกเกอร์เพื่อจะใช้ไปเคลียร์ตามเส้นทางที่เป็นประเด็นกันอยู่ตอนนี้นะครับ ส่วนสาเหตุที่ติดสติกเกอร์นี้เพราะว่าเวลาไปขนดินในไซต์งานต่างๆเนี่ยจะได้แบ่งแยกได้ว่ารถไหนเนี่ยเป็นรถของใครเก็บเงินค่าขนดินกับใครซึ่งรถทั้ง 3 คันของเสี่ยบิ๊กหรือว่านายวุฒิพัฒน์เนี่ยก็จะติดสติกเกอร์ดาวเขียวตัว B นี้ทุกคันนะครับยืนยันว่าไม่ได้กังวลเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยก็มีพยานหลักฐานในสิ่งที่พูดไปหลักฐานทุกอย่างมอบให้กับตำรวจไปหมดแล้วพร้อมกับยืนยันว่าไม่ทราบว่ารถบรรทุกมานั้นน่ะที่บรรทุกมาแล้วก็เกิดเหตุเนี่ยจะบรรทุกน้ำหนักเกินเพราะว่าทุกครั้งที่มีการตักดินใส่รถบรรทุกไม่มีการชั่งน้ำหนักแต่ว่าเป็นการใช้วิธีการคาดคะเนด้วยสายตาเอาแล้วนะครับเอาไปฟังเสียงนายวุฒิพัฒน์ที่เขาไปให้การกับตำรวจหน่อยครับ
ผมติดป้ายนี้มานานแล้ว ไม่ใช่ป้ายเคลียร์ไม่ใช่ป้ายส่วย แต่เป็นป้ายชื่อของผมเองแค่นั้น
เราติดไว้เพื่ออะไรครับสัญลักษณ์
ติดไว้เพื่อที่ว่าเวลาผมไปเอาดินตามสถานที่ต่างๆ ที่เขาขายดินให้ผมอ่ะ
ครับ
เขาจะได้รู้ว่าเป็นของใคร เก็บเงินกับใคร
ครับ
แค่นั้น
เราก็ไม่รู้ว่ามันเกินหรือเปล่า
ก็กะกะเอา เราก็กะกะเอาครับว่า
อืม
ต้องใส่ให้ไม่เกิน
อ่า
เราก็กะกะเอาครับก็ต่างคนต่างกะเอา
อืม
เพราะว่ามันไม่มีตาชั่งให้เราชั่ง
ใช้คำนวณเองเลยนะฮะ
แล้วก็ เราก็วิ่งมา สักระยะหนึ่งแล้ว ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้เปิดบ่อ
อืม
ถนนก็ไม่ได้พังนะ
อืม
พอเปิดบ่อมารถผมก็ตามภาพที่เห็นนะ
อย่างนี้รถเรามีการดัดแปลงไหมพี่
ผมวิ่งมาหลายปีผมวิ่งมาหลายปีมากนะครับ
ภายหลังจากที่มีการพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับพนักงานสอบสวนก็ปล่อยตัวทันทีไม่ได้ใช้วงเงินประกันนะครับเพราะว่านายวุฒิพัฒน์เนี่ย เข้ามาตามหมายเรียกแล้วก็เตรียมที่จะนำตัวส่งศาลแขวงพระโขนงเพื่อจะทำการฟ้องวันนี้ต่อไปแล้วครับ